โหล
ฮัลโหลครับอาจารย์วิหัต อาจารย์ครับ
ครับผม
อาจารย์ อาจารย์ยังอยู่ที่โรงเรียน เอ่อกามาผาโต้ป่ะ อาจารย์
ใครก็
ผมเหรอครับ ผมคนที่ไป ติดจานดาวเทียมให้อาจารย์อ่ะที่ให้เด็กเทคนิคอาสาเทคนิคเทคนิคแม่สอดที่ไม่ติดอ่ะ
อ๋อ
ครับอาจารย์อาจารย์จำได้ไหม
จำได้ดาวเทียม
ครับที่อาจารย์อาจารย์นั่งเมาอยู่อ่ะ
ตอนนี้ผม
<laughs> อุตส่าห์คอยนั่งนั่งอยู่ค่ายทหารคอยผมทั้งวันเลย
เอ่อ เนี่ยผมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นผาโดอยู่
เดี๋ยวผมโทรมาหานะ ผมมีธุระคุยหน่อยนึงครับ
ครับผม ครับผมครับแป๊บนึงครับ
ข้างบนข้างบนข้างบนโรงเรียนมีมีมีสัญญาณใช่ไหม
มีมีครับมี
โอเคครับขอบคุณครับอาจารย์เดี๋ยวผมโทรหาครับ
ครับผมครับ ครับผมครับ
ฮัลโหลครับอาจารย์
ครับผมอยู่ไหน
ผมขอเรียกอาจารย์สองนะ ผมขอขอเรียกอาจารย์โรงเรียนสองนะอ่าผมขอเรียกอาจารย์โรงเรียนสองนะ
อ่าได้ทุกอย่าง
เพราะว่าสิ่งที่ผมจะถามนี่ผมไม่ต้องการให้
ครับผม
อาจารย์ต้องมารู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น คือตอนนี้โครงการนั้นอ่ะที่ผมไปทำน่ะ กำลังอยู่ในขั้นตอนการตรวจตรวจสอบของปปช ซึ่งตอนที่อาจารย์ส่งผมไปส่งนั่นน่ะอาจารย์เซ็นกันทุกโรงเรียนแหละแต่ผมเผาทิ้งไปหมดแล้ว ผมไม่เคยส่งให้กับรัฐเลยว่า อาจารย์เซ็นรับแล้วแล้วไปอ้างเอาเงินไม่เคย นะครับ
อันนี้โครงการไหนครับตอนนี้ผมไม่ได้เป็นครูใหญ่แล้วนะ
เออนั่นแหละแต่อาจารย์เคยเคยเจอผม
ครับ
ครับอ่า
อันนี้อันนี้โครงการไหนครับ
โครงการโครงการดาวเทียมไหมครับ
ดาวเทียมเอ๊ะวันนั้นเขาของกรมพลังงานเขาก็มาเปลี่ยนไปเป็นลงตอรี่อยู่
อ่า ก็เดี๋ยวอันอันอันใช่อันอันนั้นของของของอันนั้นผมไม่รู้คือโครงการที่ผมส่งนั่นน่ะ คือของมันไม่ถูก
อ๋อที่ว่าพร้อมทีวีหรือเปล่า
ใช่
โอ้มันนานแล้วไหมครับเนี่ยเขาจบไปแล้วเนี่ย
หลังจากนั้น จบอะไรอะครับเรื่องที่อยู่ปปชเลยครับ
ปปชก็ก็ก็รับไปหมดแล้วอ่ะ
ปปชรับไม่ได้ครับ
เขาก็เอามาให้ด้วย
ฮะ
ทีวีก็มาเติมให้
ปปชเนี่ยนะเอาเติมให้
ครับจากไอ้สี่สิบกว่านิ้วกลายเป็นห้าสิบสามนิ้วก็เช็คไปหลายรอบแล้วแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เลยอาจารย์คนละโครงการกันเลย
งงครับมันหลายโครงการโครงการของ
เออเข้า เข้าใจอาจารย์จะงงคือสองโครงการเนี้ยมันเป็นโครงการเอ่อพัฒนาประเทศเพื่อสู่ความยั่งยืน ซึ่งมันมีหลายกระทรวงมากที่ได้งบไป ซึ่งตชดเนี่ยก็ได้มามางบหนึ่งเนี่ยที่ผมไปทำนั่นแหละ แต่ครั้งครั้งครั้งที่ผมไปทำนั่นน่ะมันคือของเสีย
ก็ อ๋อ
อ่าอาจารย์ตอนนั้นอาจารย์อยู่ในกลุ่มไหม
อยู่ดิ
อยู่ในกลุ่มใช่ไหมอาจารย์อาจารย์
ที่
ที่ผมบอกว่าของมันเสีย ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ที่ว่า อันนี้ที่ผู้รับเหมาครั้งแรกใช่ไหมที่ว่าไม่ตรงสเปคใช่ไหม
เออที่ผมผมเพิ่งไปติดอ่ะที่ผมว่าผมว่าอาจารย์ไม่ต้องรับของของของมันไม่เสียของเสีย
อ๋อ
ผมติดไว้ให้เฉยๆเดี๋ยวผมจะหาวิธีเอามาเปลี่ยนให้จำได้ไหมครับ
อ๋อ
จำได้ยัง
อันนั้นนี่มันไปลงที่เทคนิควันนั้นยืมมาเครื่องเดียว
เออก็ก็ก็
ใช่ไหมล่ะ
ก็เทคนิคเทคนิคขึ้นไปติดให้ไงเด็กเทคนิคเทคนิคขึ้นไปติดให้อาจารย์ไง
ก็ยืมยืมมาเครื่องนึงตอนแรกเป็นของผาโดทั้งหมดแต่พอดีเขาขนไปนู่นก็ให้ไปติดนู่นก่อนได้ไหมล่ะ
เออก็ใช่ไงครับ
อันนี้นี่เดี๋ยวชื่ออะไรนะ
ชื่อโอ๊คอนันต์ชัยครับ
โอ๊กโอ๊ก
เออ
จำได้แล้วเออ
จำได้นะอาจารย์ไม่ต้องพูดชื่อนะอาจารย์ไม่ต้องพูดชื่อตัวเองนะอาจารย์อาจารย์ไม่ต้องพูดชื่อตัวเองนะอ่า
ก็ไอ้ลอง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวอันนั้นผ่านนานแล้วทางรองผู้บัญชาการ
นานแล้วแต่ว่า เดี๋ยวอาจารย์
รองผู้บัญชาการที่ว่าเขาซื้อเนี่ยเขาซื้อมาทดแทนแล้ว
ใครใครเอาทดแทนอ่ะ
ก็ที่มีคดีกับโอ๊กไง
ฮะ
คดีที่ว่ารับเหมาไม่ตรงสเปคอะไรทางนู้นเขา
แล้วใครเอาไปแทนผมไม่ได้เอาไปแทน
ไม่ใช่อันนี้ของปชไง
ปปปปชนะ
เออของรองผู้บัญชาการอะไรสักคนนั่นแหละ
ปปชเอาเงินที่ไหนอาจารย์
เห็นมันสำรวจมาตลอดนานแล้ว
ไม่ไม่ไม่ใช่
แต่ว่าเอามาให้
ปปชจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อให้
ไม่รู้ดิ น่าจะแพ้คดีอะไรไม่รู้ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าโรงเรียนไม่มีปัญหาหรอก
ไม่ใช่ มันมันโกหก มันโกหกกระดาน มันโกหกคนที่เปลี่ยนให้อ่ะ อ่ะนะผมเล่าเรื่องให้ฟังนะ
ไม่ใช่เขาแต่เอาทีวีมาส่งให้เอามาส่งมาให้แต่ว่าไม่รู้นะโรงเรียนอื่นไม่รู้นะแต่ได้อยู่กับมาพาโดแต่มันมีตั้งไม่รู้กี่โรงเนาะเห็นเขาสำรวจมากันแล้วแต่พาโดได้มาแล้ว
มีตั้งร้อยกว่าเครื่องที่ผมทิ้งขยะไปนะ อาจารย์
ครับ
มีตั้งร้อยกว่าเครื่องอันนี้ผมพูดให้อาจารย์ฟังตรงนะมีอีกร้อยกว่าเครื่องของจังหวัดตากอุ้มผางนั้นผมทิ้งขยะไปนั้นหรือแจกแจกฐานไปนั่นฐานปฏิบัติการนั่น เพราะมันส่งไม่ได้
อ่าใช่
ทีวีมันมันไม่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 อยู่อายุประกันแล้ว เหตุมันเกิดที่ที่โรงเรียนไอ้เนี่ยโรงเรียนดอยวาวีอ่ะ
อืม
เอาลงไปซ่อมเอาลงไปซ่อมหมดประกัน
ไม่ เออ ไอ ไอตรงนี้นะ
อ่า
เขาจะให้มาตอนที่โอ๊กทำแค่นั้นเองแค่สองสามโรงแค่นั้นนอกนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าให้หรือไม่ให้
เออก็นั่นแหละนั่นแหละก็ก็ผมนี่แหละผมนี่แหละไม่ไม่ให้เองเพราะว่าผมต้องการให้เขาเปลี่ยนให้ใหม่ใช่ไหมคราวนี้คราวนี้ปุ๊บ
แต่ แต่มาพาโดก็สำรวจมาแล้ว ใช่
ผมยังส่งไม่ครบเลยผมก็บอกว่าผมไม่รับตังค์ใช่ไหม เขาอ่ะ
อืม
เออหลอกผมว่าเอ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 กสารอะไปตั้งตั้งกันงบไว้ แล้วก็ยัดเงินเข้ามาหาผม
ครับ
พอยัดเงินเข้ามาหาผมผมก็ไปแจ้งความไว้
อันนี้
อ่า
เออดำเนินการไปแล้วผมไม่เกี่ยวแล้วเพราะว่า
ไม่ใช่ผมอยากรู้ว่าปปชปตัวสำนักงานปปชไปตรวจที่โรงเรียนอาจารย์ไหม
เอไม่แน่ใจนะจะตรวจที่กรุงเทพอะแต่เขาให้โรงเรียนว่ารับมั่งไม่รับมั่งอะไรไม่รู้มันหลายโรงอะแต่ของผมนี่ได้รับแล้ว
ตรวจตรวจ ตรวจ เออเป็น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 การทำรายงานส่งให้ให้กับกองกองบัญชาการใช่ไหมครับ
เขาให้สำรวจแล้วก็ส่งไปว่าได้รับกี่เครื่อง
อ่าครับใช่อ่า
ทางโน้นก็ส่งมาให้ครบตามที่ว่าขาดแล้วนะ
แล้วอาจารย์ก็บอกว่ามาได้รับไม่ครบ อ่าอาจารย์ก็บอกว่าได้รับไม่ครบใช่ไหม
อ่าใช่แต่บางโรงเรียนที่ว่าตอนที่โอ๊คมาติดตั้งนี่คือขาดเหลืออยู่ก็สองสามโรงเนี่ยที่ว่าที่นี่ที่รู้ที่ผมรับก็คือผาโดก็ได้ครบ
อ่าใช่อ่า ได้ได้ครบแต่แต่ได้ครบแต่ไม่ถูก
หรือส่งมาย้อนหลังแต่โรงเรียนอื่นที่ว่าเขาไม่ที่ว่าโอ๊คยังไม่ได้จะตั้งนะ
อ่าอีกเยอะ
อันนั้นผมไม่รู้
อีกเยอะครับจังหวัดตากเยอะจริง
เยอะเลยเพราะว่าตอนนั้นโอ๊คมาติดตั้งที่เทคนิคเป็นของกามาโดแล้วก็ยืมกามาไอ้เทคนิค มาเครื่องหนึ่ง
เออ ใช่
อันนั้นนานแล้วแล้วก็ทีหลังเขาก็
ไปคืนกัน
สำรวจแล้วก็ให้แจ้งไปว่าได้รับแล้วก็พอดีเขาก็มาให้ไม่รู้ว่าโรงเรียนคงไม่ได้อะ
อ่า อ่าอาจารย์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 คิดตรงนี้นะ
แต่ว่ากามาพาโดเนี่ยเป็นโรงเรียนรับเสด็จด้วยเขาคงให้ตรงนี้มั้ง
อ่าผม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 เข้าใจอาจารย์อาจารย์อยู่ตรงนั้นอ่ะอาจารย์ไม่ไม่รู้เรื่องการภายในอ่ะแล้วก็อาจารย์ก็ไม่อยากรู้ด้วยแต่สิ่งที่ผมบอกผมบอก
ไม่ก็เราเป็นผู้รับของพบก็ได้รับแค่ไหนก็รายงานไปตามนั้นน่ะ
เดี๋ยวก่อน ใช่และดีแล้วอาจารย์รายงานให้มันจริง แต่ว่ารายงานที่ได้มาเนี่ยมันไม่จริง
ก็จริงไงก็ไอ้ ตอนที่ที่ออกมาเขาก็ถามถามแล้วก็โรงเรียนอื่นไม่ไม่รู้นะ
เออ
แต่เขาก็รายงานว่ารับหมดแต่ความจริงโอ๊คยังไม่ได้ขึ้นไปหรอก
ไม่ได้รับหมด
เอออันนั้นเขารายงานกันเองโรงเรียนเพราะโดนบังคับให้รายงานมั้งไม่รู้นะพี่ไม่รู้นะ
เออก็นั่นเลยก็เนี่ยรายงานปปชออกมาเนี่ย ผมผมเป็นคนส่งเองใช่ไหมมันออกมาแค่ห้าหกโรงเรียนนี่ที่ไม่ได้รับของ
เออ
มันเป็นไปได้ยังไง
เอออันนั้นพี่ไม่รู้นะ
อาจารย์เข้าใจไหมล่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจความตั้งใจที่ผมทำไหมวันนั้นผมผมผมบอกอาจารย์ว่าอะไรผมตั้งใจทำทำให้เสร็จใช่ไหม
ผมไม่รู้นะเพราะว่า อืม
แล้วรายงานผลออกมาอย่างนี้ว่าโรงเรียนได้รับไปหมดมันไม่ได้รับอยู่ไม่กี่โรงเรียนนี่มัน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 น้อยเกินไปมันผิดน้อยเกินไป หัวตัวตัวหัวยังไม่โดนเลย ซึ่ง
ก็นั่นแหละมันเป็นคดีไปถึงบชหรือยังไงสักอย่างแล้วเขาให้ครูใหญ่โรงเรียนอื่นว่าเซ็นรับหมดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้สักโรงหรอกโรงเรียนอื่นนะ
ซึ่งดีแล้วล่ะอาจารย์ เออใช่ยังไม่รักโรงครับ
อันนั้นนานแล้วเนี่ยนั้นผมก็รู้แค่นั้นนะผมก็ไม่อยากยุ่ง
ใช่ เออใช่อาจารย์ไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวผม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 จัดการเองอาจารย์ครับอาจารย์ยังสายไฟยังอยู่ไหมครับ
ไม่ยุ่งไม่ยุ่งผมไม่ยุ่งนะ ครับ ก็อยู่
สายไฟพ่วงใช่ไหมอาจารย์เดี๋ยวผมซื้อขึ้นเอาใหม่อันใหม่ส่งขึ้นมาเปลี่ยนให้อาจารย์ส่งให้ผมได้ไหม
โอ้ตอนนี้มันโรงเรียนนี่ผมไม่อยู่ก็ม้วนเก็บไว้ได้ไม่รู้แต่ว่าแผงก็ยังอยู่หลังบ้านผมอยู่
เออแผงใช้กี่ได้กี่เดือนแผงใช้ได้กี่เดือน
เก็บไว้ให้อยู่
แล้วพังอ่ะ
โอ้แล้วก็ไม่ได้แกะใช้
ไม่ใช่แผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งให้อ่ะใช้ได้กี่เดือนแล้วพัง
ก็เอาไป
ถึงปีไหมครับ
ตอนนี้เขาถอดหมดแล้วเขาถอดไปเก็บไว้ตรงไหนไม่รู้เนี่ยอยู่แถวนี้เนี่ย
ไม่รู้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนที่อาจารย์อยู่น่ะมันใช้ได้กี่เดือนมันถึงพัง
เออบ้าโน่ยังไม่ได้ติดตั้งเลย
ยังไม่ได้ติดยังไม่ได้ติดไม่ได้ติดตั้งตั้งติดตั้งแผงโซล่าร์เหรอ
ไม่ไปเทคนิคแล้วเพราะทีวีไม่ยืมมานู่นเครื่องหนึ่งก็ติดตั้งได้เครื่องนึงก็มีเรื่องกันก็ยังไม่ได้ติดตั้งแผงก็ยังเก็บไว้ให้อยู่
อ๋อแผงไม่ได้ใช้เลย
สองแผงนะ เออผาโดยังไม่ได้ตั้งแผงเลยแค่เอาดาวเทียมมาดวงหนึ่งกับทีวีเครื่องหนึ่งมาจากเทคนิคอ่ะ
อืม
จากนั้นก็ไปติดแถวอมยะละนาอะไรไม่รู้เหมือนกัน
เอาวิยะวัฒนะอะไรติดหมดเลย
อ่านั่นแหละผาโดผาโดนี่
เอาตั้งแผงให้ด้วยของอาจารย์ยังไม่ตั้งแผงเลยเหรอ
เอ่อยังไม่ได้ตั้งมาวางไว้เฉย
เอออาจารย์อาจารย์ยังอยู่ยังอยู่ใช่ไหม ดีแล้วผมจะได้เอามาตรวจหลักฐาน ว่าผม
ก็รายงานไปแล้วเนี่ยแล้วเขาก็สอบถามมาว่ามีอะไรบ้างก็ให้ครูผู้หญิงที่เป็นธุรการรายงานไปแต่ยังไม่ได้ติดตั้งนะ
ก็รายงานไปแล้วไงอันนั้นอันนั้นของปช เอออันนั้นของอันนั้นของ
ที่ว่า โอ๊กมาทำในตอนนั้นยังไม่ได้ติดตั้งที่กำมะโด
ใช่ก็ขึ้นไปก็เย็นแล้วไงอาจารย์เสร็จเสร็จจากนั้นอาจารย์อาจารย์ก็คอยผมจนแย่แล้วไงใช่ไหมอ่ะวันนั้นอ่ะอาจารย์คอยอยู่ที่ป้อมป้อมป้อมทหารพรานนั้นผมจำได้
ครับ นั่นแหละก็ไปนั่งกินเหล้าด้วยกันอยู่
อาจารย์ก็ขับรถมารับ เออมารับมามารับโบ้หนึ่งตีนดอยแล้วขึ้นไปติดติดติดตามเวลาที่มีอ่ะแล้วคืนนั้นผมกลับมาห้าทุ่มนั้น
ครับ
อ่า
ครับ
อะไรแหละก็คือคือว่า
อ่า
ถ้ามันยังอยู่นั่นอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้โรงเรียนได้สิทธิ์นั้นคืน หลายๆโรงเรียนเลยอาจารย์
แต่ผาโดนี่เขาเอามาให้นะบางจุดที่ว่า
เออเขา เออนั่นแหละ
ที่ว่าโอ้เคยเอาของวางให้เขาก็ถามมาก็เอาให้ทีวีแล้วก็ไม่ที่ให้หมดละ
ก็ใช่ไง
ที่บชนะตอนที่ว่าโอ๊กว่ามีปัญหาที่บชนะอันนี้เขาสำรวจมาบางโรงเรียนก็ไม่ได้แต่บางโรงเรียนก็ได้ละ
อ่าบชใช่ไหมบชทำใช่ไหม
ใช่
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
คนที่มีคดีก็โอ๊กนั่นแหละเขาส่งมา
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละบชทำ
ของพี่ได้ครบแล้วมาผาโดอ่ะ
เออนั่นแหละครับก็คือเนี่ยเนี่ยมัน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 มีเลขกลอยู่ครับ คือได้ครบได้ครบจริง
เอออันนั้นอันนั้นพี่ไม่รู้นะเรื่องคดีคดีนะพี่ไม่รู้นะ
เออผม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 ทราบว่าอาจารย์ไม่รู้เลยนะผมก็จะไม่ให้อาจารย์รู้ด้วย อ่า
เออเพราะว่ายังไงพี่เป็นผู้รับของแล้วก็
แต่ว่าคนที่มัน คนที่มันตั้งใจทำอ่ะอาจารย์มันต้องได้รับผล อาจารย์ถามว่าอาจารย์เนี่ยอาจารย์อยู่เนี่ยอยู่โรงเรียนเนี่ยมากี่ปีแล้วอาจารย์รับราชการมากี่ปีแล้ว ผมถามอาจารย์เนี่ย
ยี่สิบกว่าปีนะ
ยี่สิบกว่าปีใช่ไหมยี่สิบกว่าปีเนี่ยอาจารย์ยังอยู่แค่ระดับร้อยๆเองใช่ไหม
ก็ปี ปีสี่หนึ่งไง
ผมไม่ได้ดูถูกนะใช่ไหมอาจารย์ไม่ได้เลื่อนไปไหนเลยใช่ไหม ทำงานทุ่มทุ่มเทเป็นทุกอย่าง
ย้ายออกไปสองปีแล้วเนี่ย ย้ายออกไปปีแล้ว
ฮะ
ผมย้ายออกไปปีแล้วตอนเนี้ยแต่บ้านผมอยู่นั่งเรียนเฉยๆ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็คือว่า
แต่ก็ดูแลอยู่
ย้ายออกไปเพื่อย้ายออกไปเพราะอะไรเบื่อ
โอ้ไม่ใช่เบื่อแล้วเสียตังค์หมดตังค์หมดตูดแล้วก็เรื่องรำคาญเยอะแยะ
เบื่อลบ เออเรื่องรำคาญเยอะแยะใช่ไหมมันมาจากไหนเรื่องรำคาญมันมาจากข้าง
ใช่ ไม่รู้บางอย่างผมก็ไม่รู้ข้อมูลไงเพราะรับกันมาเอง
ข้างในสร้างมา เออ
ผมมีแค่รับแต่ผมได้ของไม่ครบผมก็ไม่รู้จะว่าไง
เออใช่นั่นแหละแต่ว่าพวกกรรมการมึงบอกครบนั่น
แค่นั้นแหละผม แบบ
ผมแค่ก็บอกว่าไม่ครบมันก็บอกครบ
ก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้เรื่องนั้นนะเขาเป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงเนาะ
เข้าใจครับ
บอกให้สั่งให้ครบก็ครบ
เออ
ไม่รู้ โรงเรียนอื่นนะแต่ผมนี่ก็บอกว่ายังขาดอยู่ก็เขาก็ส่งมาให้
เออครับ ครับ
แต่โรงเรียนอื่นผมไม่รู้นะเพราะว่าโอ๊กยังไม่ได้ติดตั้งเลยโรงเรียนอื่นเขาบอกให้สั่งเขาว่าให้ครบก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้มันหลายปีแล้วสองสามปีแล้วที่ผ่านมาแล้ว
เนี่ย ใช่ เออ ใช่อาจารย์แล้วมันถูกเหรอมันถูกผมไม่ถูก
รู้หมดเหมือนกันแต่ว่าแต่ผมไม่เกี่ยว
เอออาจารย์ไม่เกี่ยวใช่แต่มันไม่ถูกไม่ถูกกับไม่ถูกใจผมอ่ะผมผมถึงตอนนี้คดีมันไปอยู่ที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติแล้ว
ปปชใช่ไหมแต่แล้วปปชนะส่งข้อมูลมาให้ผมตรวจสอบ
ใช่
สองปีที่แล้วละ
อ่าแล้วอาจารย์รายงานไปว่าไม่ครบ
ว่ามันแก้มัน
นะ
มีไหม
อาจารย์รายงานว่าไม่ครบแต่ไม่ได้บอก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 ไหมว่าอะไรไม่ครบ
เอ่อเมื่อก่อนปปชมาไอ้
เดี๋ยวก่อน
ปปชนี่ส่งเอกสารให้ตรวจสอบ
อ่า
ที่โรงเรียน
อาจารย์บอกไหมว่าอะไรไม่ครบ
แต่ ทางปปชกับปปชด้วยก็คือที่โอ๊กมันเคยติดตั้งไว้เครื่องหนึ่งยืมของที่วิ่งมาก็ว่ายังขาดอยู่แต่ทาง
อ่า
ทางโน้นเขาส่งให้ละ
อ่าคือคือคือเขาข้อรายงานมาอย่างนี้นะอาจารย์นะเดี๋ยวผมอ่านฟังนะ กามาพาโต้อ่าอยู่ในกลุ่มของโรงเรียนที่ได้
ครับ เป็นโรงเรียนแรกด้วยซ้ำที่ว่ารับของอ่ะ
นะกามาพาโต้เนี่ยอยู่ในโรงในกลุ่มที่ได้ได้ได้สินค้า แต่ได้ไม่ครบ
ใช่โรงเรียนแรกไง
อ่า
โรงเรียนแรกแต่ว่าของมาส่งวันนั้นเขาเอาไปเทคนิคก็เลยให้ติดก่อนว่าโอ้ก็ยังไม่ติดต่อที่นี่อ่า
อ่า ใช่ อ่าตามรายละเอียดประกอบนั้นอ่าได้ทีวี
ก็ทีวีที่ว่าโอ๊กเอามาให้วันนั้นเครื่องเขาเอาคืนไปที่เทคนิคแล้ว
อ่า เป็นเป็นเป็นเขารายงานมาเนี่ยกามาผาโต้เนี่ยได้
อ่า
ได้ไม่ครบแต่ว่าไม่ได้บอกรายละเอียดว่าไม่ครบอะไรซึ่งผมก็สงสัยได้คำว่าไม่ครบเนี่ยอาจารย์ต้องบอกมาอยู่แล้วถ้าอาจารย์รายงานนั้น แต่ไม่ไม่มีเป็นอะไรว่าบอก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 ว่าไม่ครบ
มันมันกี่เครื่องนะเจ็ดเครื่องใช่ไหม
แปดเครื่องครับ
แปดเครื่องคือไม่ครบก็คือได้เจ็ดเครื่อง
อ่าที่อาจารย์ไม่อาจารย์ที่อาจารย์รายงานไปเนี่ยอาจารย์รายงานไปรายละเอียดว่ามีอะไรไม่ครบบ้างไหม
ก็เขียนรายการให้เขาหมดแล้วอาจารย์ได้ ก็ตามรายการที่มีอยู่ก็แผงโซลาร์เซลล์มีแต่ทีวีไม่ครบคือไม่ครบแปดเครื่อง
ไม่ครบแปดเครื่อง
มีเจ็ดเครื่องแล้วส่งคืนไปเทคนิคเครื่องหนึ่งก็เลย
อ่า
ทางบชมาส่งมาหกเครื่องมั้ง
บชส่งมาหกเครื่องอ่า
อ่าแล้วก็เจ็ดเครื่องที่ว่าอยู่ของโอ๊กที่ว่าเอามาจากเทคนิคก็ส่งคืนก็ไปแล้ว
อ่าบชเจ็ดเครื่อง ครับ ครับ
หกหรือเจ็ดนี่แหละอยู่แถวนี้แหละ
หกหรือเจ็ดแต่จริงอัตราอัตราจ่ายมันได้แปดอืม
อ่า
ครับอ่าครับผมอ่านั่นแหละคือใครเอาไปส่ง
อันนี้ไปรับเองที่กองกับ
ก็นั่นแหละกองกับเอาจะมาจากไหน
ทางกรุงเทพส่งมาเอง เอาจากบชมา
ก็จะบชเงินจากไหน
ก็ไม่รู้
นี่ไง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 ที่เขากำลังหาอยู่นี่ไงครับ
ไอ้ที่ว่าของ เออก็ไม่รู้อันนี้ที่ผมไม่รู้นะเพราะว่านานแล้วสองปีแล้ว
ครับเข้าใจอาจารย์คือคือผมเนี่ยต้องการแค่ข้อมูลเฉยๆผมไม่ได้เอาไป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 เปล่า
ต้องถามมาที่บชนะเพราะว่ามันไม่ใช่โรงเรียนเดียว
ถามที่ไหนทำไมคุยกับผมที่ไหนล่ะ มันยังออกจากกลุ่มไปเลยไม่เห็นอาจารย์ ไอ้กรรมการน่ะไอโยอ่ะ
ฮะ ไม่รู้เหมือนกันเพราะ
แล้ว
เพราะว่าผมนี่แค่รับของให้สำรวจมาไม่ได้กี่เครื่อง
อาจารย์ เออใช่อาจารย์ครับของแล้วแล้วก็กลายเป็นคนรับบาปด้วยตอนแรกอ่ะเพราะว่ามันจะให้ผมว่าเอาเอกสารที่อาจารย์เซ็นรับอ่ะไปให้มันรับไปให้มันตรวจรับผมบอกไม่มี ผมบอกไม่มีนะโรงเรียนอื่น
ก็ผมไม่ได้รับของของของโอ๊กไงแค่โอ๊กยืมมาจากเทคนิค
ไม่โรงเรียนอื่นเขาเซ็นรับกันหมดอาจารย์เข้าใจว่าแต่มันผิดผมไม่ให้ผมมาเผาทิ้งผมไม่ให้สักใบหนึ่งเลย
อ๋อไอ้ตรงนั้นนะเขาเซ็นรับกันไปโดยที่ไม่มีของบ้าง
อ่า ไม่ใช่อาจารย์พวกอาจารย์ผู้หญิงอาจารย์อะไรอะที่อยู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 ่โรงเรียนอะไรนะผู้หญิงที่อาจารย์อะไรวะอาจารย์ลำไพหรืออะไรอ่ะอาจารย์น่าเซ็น อาจารย์พยงก็เซ็นแต่ผมมาเผาทิ้งไปหมดไม่มีหลักฐานของพวกอาจารย์ทั้งสิ้นอยู่ที่ที่บช ถ้ามีคือทำเท็จ
อ่าอยู่ที่บชในเรื่องนี้ผมบอกว่าเป็นเรื่องของบชกับโอ๊กนะ
เข้าใจเป็นเรื่องของปชกับโอ๊คไง
คอยไอ้ไอ้นั้นเชื่อกันเองนะเพราะโรงเรียนนี่คือแค่รับของ
ครับเข้าใจครับแต่ว่าโรงเรียนอ่ะถือผู้ที่ถูกเสียหายที่สุดเลยคือเด็กไม่ได้การศึกษา
เออเออครับผม ก็คือไอ้ส่วนได้ส่วนเสียโรงเรียนก็ได้คือได้ทีวีนะไอ้แต่เรื่องการงบประมาณนั้นต้องโอ๊กก็ต้องคุยกับไอ้บชเขาเองนะ
ผมผมผมบชผมไม่ได้คุยแล้วพี่ผมคุยกับปปชนู่นว่ามึงเอาผิดให้เขาให้ถูกคนนั้น
ปปชเนี่ยนะเขาแจ้งมาให้ส่งไปรษณีย์ส่งไปว่าอะไรมีรอบหนึ่งนานแล้วเนี่ย
อ่าอาจารย์รายงานไปว่าไม่ครบแค่นั้นเองแต่ว่าไม่ครบอะไรนั่นบอกไปว่าทีวีใช่
อ่า
อ่าแต่แต่มันไม่มันไม่ไปอยู่ในรายการทีวีที่ขาดไง
ก็ ก็
มันไปอยู่ในรายการสินค้าอื่นขาดไง มันมั่ว
ใช่
เออนั่นแหละผมก็เลย
ไม่รู้ ไอ้ตรงนั้นนะแต่ตอนนั้นที่แจ้งว่ารับเจ็ด ไอ้หนึ่งเครื่องเนี่ยแต่กลายเป็นของเทคนิคซะ
เออใช่
ตอนหลังเขาก็สำรวจมาเรื่อยๆก็เลยว่าอ๋อเป็นของเทคนิคเขาเขาเพิ่งขอคืนเมื่อ ปีที่แล้วเองที่มาเตรียมรับเสด็จใหม่ว่าอ๋อนี่เป็นของเทคนิคเพราะว่าตอนที่โอ๊กใหม่นี่คือ ตอนแรกเป็นของกำมาโรแล้วเขาขวนไปที่โน่นเขาให้ติดที่โน่นเนาะก็ยืมมาติดตั้งที่นี่เครื่องหนึ่งเออ
เออก็ก็ ก็คือคือเทคนิคเขาพร้อมก่อนก็คือเทคนิคก่อน
ก็คืนให้เทคนิคแล้วเทคนิคได้ครบไง
เออแล้วพอตอนเย็นลงมาลงมานั่นมันไม่เอาของมันไม่ได้เอาของติดมาไงแต่ก็เลยเอาขึ้นไปติดให้ก่อน
ฮาโดได้
ตัวหนึ่งก่อนเพื่อให้ดูกัน
เรามาทดลองที่กำลังโรเครื่องเดียว
ครับใช่ว่าว่าสัญญาณมันจูนได้ไหมไง
เออ แค่นั้นแหละ
เออแล้วก็
ตั้งแต่นั้นก็เห็นว่าก็มีเรื่องมีราวทางบชนะว่าพี่ก็ไม่ได้รับของอ่า
แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะมันก็มันก็มีการการ การ ดึงเกมกันจนจนไม่ส่งทีวีมา อ่านั่นแหละมันก็เลย
โอเค
มันก็เลยยาวไปเลย นั่นแล้วผมก็เลยไม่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 ส่งของ
อ่า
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 ผมก็เลยไม่ส่งมอบอ่าเพราะว่ามันเกิดเหตุเกิดเหตุดูไม่ได้แต่ตอนนั้นอ่ะแล้วก็เครื่อง
อ่า มัน เขาบอกว่าไม่ตรงสเปคอะไรสักอย่างนั่นแหละ
กล่องมันไม่ตรงสเปคมันเอากล่องที่ที่เป็นรุ่นที่รู้จักรุ่นดาวเทียมลูกเดียวมาอาจารย์
อ่า
เออแต่มึงคิดราคาราคาเนี่ยแหมมึงไม่น่าทำเลยจริงว่ะ
อ่า
เออเดี๋ยวมันต้องได้รับกรรมเดี๋ยวก่อนได้จังหวะแล้วอาจารย์ คือผมอ่ะสู้เขาไม่ได้เลยนะตอนแรกอ่ะ ที่เนี่ยเขาไม่รับผิดชอบเลยเลยนะแต่ตอนเนี้ยปปชเขาลื้อแล้วไง คือเขาลื้อแล้วเนี่ย แล้วตำรวจโดนไม่ทำคดีให้ผมพอดีไงก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่
อ๋อ คนที่เป็นหัวหน้า ที่เป็นรองผู้การนั้นปลดเกษียณไปตั้งหลายปีแล้วนี่อาจจะโดนย้อนคืนอ่ะ
ใครนะ อะไรนะ
ไอ้คนที่ว่าดูแลเรื่องนี้ของบชน่ะปลดเกษียณไป หลายปีแล้วมั้ง
เกษียณก็เกษียณนะครับ เกษียณเขาก็เอา อายุความยี่สิบปี
ก็นั่นแหละไม่ใช่ว่าไอ้คนที่ว่าบช
ไม่ใช่ คือเรื่องนี้ผม
ที่ว่า
ผมผมแจ้งปปชตั้งแต่ปีหกสิบแล้วครับ แต่ปปชสืบช้าเอง
เพราะนั่นนะเขาก็ส่งมา ผมก็เป็นคนส่งคืนไว้ว่าเออได้รับแค่เครื่องเดียว
เออดีแล้วครับดีแล้วถูกแล้วอาจารย์ถูกแล้ว
แต่ยืมมาจากเทคนิคเราส่งคืนเทคนิคไปแล้ว
ผมผมไม่รู้ว่าอาจารย์แน่นอนได้ได้ทำแบบไหนพูดแบบนั้นไม่มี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 เลี้ยว
มีแล้ว ผมไม่รู้จักไอ้ผู้บังคับบัญชาที่อยู่กรุงเทพไม่รู้จักสักคนแล้ว
อ่า เออเราไม่อยากเข้าเมืองนึงเมืองมันเหม็น นะ
เออโอเค
ในเมืองมันมันเหม็นมันไม่มันไม่หอมเหมือนเหล้าป่าไงอาจารย์ นะ
ใช่
ใช่เรามัน
โอเค
สไตล์นั้นครับโอเคได้ครับผมครับ ครับ
ครับผมครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ฮัลโหลครับ
อาจารย์ครับ อาจารย์ยุ่งอยู่เปล่า
กำลังขับรถนะครับ
อ๋องั้นเดี๋ยว
มีอะไร
เย็นผมโทรหาอีกทีผมยังยังสงสัยไอ้ตรงนี้อยู่นิดนึง ตรงตรงตรง
ตรงไหนครับได้ครับเดี๋ยวจอดรถอ่ะ
ตรงโทรโทรทัศน์อะครับ เขาไปให้อาจารย์ประมาณเดือนไหนปีไหน
อันนี้ผม มาทำงานอยู่ที่ของร้อยนะครับแล้วก็เข้ามาช่วยงานที่เทคนิค
อ่าครับครับเข้าใจแต่ว่าตอนนั้นอ่ะที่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 ไปส่งอะอาจารย์ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่นั่นแล้วใช่ไหม
อ่าตอนนี้ไม่ไม่ได้ทำแล้วครับที่กามาพาโด
วันวันที่วันที่เขาเอาโทรทัศน์ไปส่งใหม่อ่ะ
อ๋อตอนนั้นอยู่อยู่
ประมาณเดือนไหนปีไหนครับ
ปีปีที่แล้วก่อนรับเสด็จอะประมาณเดือนพฤศจิกาเลยประมาณนี้นะครับ
ปีที่แล้วก็ปีหกสามเองดิครับ
ที่เนี่ย ไม่หกสี่
หกสี่ครับ
ที่รับเสด็จ
อ๋อ
ก่อนรับเสด็จ
อ๋อ
ปีที่แล้วเตรียมอยู่
ที่เขาเอาเอาไปเติมให้อะนะครับ แล้วเขาบอกว่ามามาจากไอโครงการนั้นเหรอ
ก็ไม่แน่ใจนะครับเขาก็มาให้จากทางบช
อ๋อครับครับอ่าแล้วก็โซลาร์เซลล์นี่ไม่ได้ติดยังไม่ได้ติดแล้วยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
อยู่ผมเอาไปใช้หลังบ้านผมนั่นแหละ
เออไม่เป็นไรหรอกอาจารย์ใช้ไปเถอะ ของนั้นมันไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งหลวง อืมครับ
ครับ
ครับเดี๋ยว
พอดีมัน
แล้วแต่แต่แต่สายไฟที่สายไฟอยากได้อ่ะ
มันย้ายของกันก็เลยเอาไปวาง
เดี๋ยวอยากได้สายไฟอ่ะอาจารย์
ครับ
ไปขอโรงเรียนเขาได้ไหม
นะครับ
ขอโรงเรียนเขาแล้วซื้อซื้อใหม่ส่งมาให้ใหม่ แต่ขออยาก
อ๋อ
แต่ได้อันเก่าไง
อ๋อก็ยังอยู่นะครับก็แล้วมันพอดีไม่มีที่เก็บก็เลยยกวางไว้บนหลังคาแล้วก็เลยเออครูผู้ช่วยนั่นแหละที่โรงเรียนนั่นเขาทำงานอยู่นั่นก็เลยไปวางไว้หลังบ้านนั่นนะอยู่นั่นเอาเอาเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
สายไฟอะนะ
แผงแผงโซล่านะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่สายว่าสายไฟม้วนๆอ่ะอาจารย์
สายไฟ
เออ ผมจะเอามาทดสอบว่ามันได้มาตรฐานมกหนึ่งหนึ่งไหม เพราะผมไม่มีแล้วตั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 ววันนั้นอ่ะ มันมีอยู่ตามโรงเรียนนั่นแหละตัวที่ที่เขาเอาไปส่งกันอ่ะ ซึ่งมันไม่เหมือนกับในห้างครับคือเขาอาจารย์นึกเอาไว้คือที่ผมซื้อซื้อในห้างอ่ะมันไม่เหมือนกับตัวที่ซื้อกับเขาไง คือสายไฟมันไม่เท่ากัน นั่นคือผมจะเอาเอาไปตรวจ
เอ๊ะ
จะซื้ออันใหม่
แต่แล้วที่มานี่เขามาเอาแต่ทีวีมานะสายฟงสายไฟแล้วไม่มีนะ
อ๋อครับเข้าใจครับอันนั้นเขา
ครับ
ครับแต่ว่าสายไฟอันเก่าอ่ะยังอยู่ผมจะได้ซื้อของเดิมไอ้ของใหม่ไปอันส่งมาให้แล้วก็เปลี่ยนให้ผมมาผมจะได้ไปส่งตรวจ ว่าสายมันคุณภาพถึงไหมถ้าไม่ถึงก็ว่ากันไปอีกทีนึง
เอ๊ะสายไฟเก่าเขาทำอาคารใหม่นี่ไม่รู้ว่าเขารื้อเปลี่ยนใหม่หรือเปล่านะครับก็ไม่แน่ใจว่าอยู่เส้นไหนเส้นเดิมเพื่อนใคร
ถ้าถ้าถ้า เออไม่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 เป็นไรอาจารย์ถ้าถ้าอยู่ก็คืออยู่ถ้าอยู่ก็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 บอกผมหน่อยเดี๋ยวผมซื้ออันใหม่ให้
เยอะ
แต่ถ้าไม่อยู่ก็ช่างมัน คือมันไม่ได้ไม่
โอ้เขาเอาไปใช้
มันไม่ได้ผิดที่อาจารย์หรอกที่เอามาให้ผมอะ
เอาไปพ่วง เอา ไม่ใช่ที่ว่าเอาทิ้งไว้ให้ผมก็แล้วเอาพ่วงใช้งานกันแถวในโรงเรียนนะครับ
คือ ไม่อ่าก็ผมก็ซื้ออันใหม่ขึ้นไปให้ไงแต่ว่าผมอยากได้ของเก่าอันนั้นลงมาทดสอบไงผมหาหาของเก่าไม่ได้แล้วไง
เออจะให้ผมส่งไปให้หรือไงครับ
ครับเดี๋ยวก่อนดิให้อาจารย์หาอาจารย์หาเจอก่อนดิ ถ้าเจอก็
มันมันใช้ในโรงเรียนนะครับแต่ไม่รู้เส้นไหนไปเส้นไหนแล้วเนี่ย
ไม่ก็ก็อยู่ในโลไงมันก็อยู่ในโลในในม้วนมันไง มันอยู่ในม้วนกลมๆเป็นเป็นล้อหมุนเก็บอะอาจารย์อาจารย์
อ๋อ
อ่า
ไอ้สายไฟที่ล้อม้วนนะนะ
อ่าสีส้มอะไอไอ
โอ้โหมัน
กรอบ
เดี๋ยวเด้อมันมันพังไปตั้งนานมันเก็บไว้ในห้องเก็บของกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
มันมันยังอยู่สายสายสายมันยังอยู่กับตัวมันยังอยู่ก็เอามาครับแค่นั้นที่เสียแล้วก็เอา ให้มันยืนยันว่ามันคืออันเดิมนั้นแค่นั้นเอง
อ๋อที่เป็นม้วนนั่นนะเดี๋ยวผมจะโทรไปถามเขานะเพราะวันนี้ผมยังไม่ได้ขึ้นไปเข้าเวียนอยู่
เอา อ่า ได้ครับเมื่อไหร่ก็ได้อาจารย์ไม่รีบครับคือว่าผมต้องการเอามาทดสอบว่ามันถึงคุณภาพไหมถ้าไม่ถึงคุณภาพก็ว่าอีกทีว่าคุณเอาอะไรมาส่งให้ผม
ครับครับ
แล้วก็รับผิดชอบให้เด็กไปครับผมนั่นแหละ
อ๋อครับ ครับ
คือคือคือสิ่งที่อยากได้แต่ว่ามันต้องได้มาจากโรงเรียนเพราะว่ามันส่งไว้ที่โรงเรียนถ้าผมไปเอาที่อื่นมาเดี๋ยวหาว่าเอามาอ้างอีก
อ๋ออันอันอันเก่านู้นนะที่ว่าเคยครั้งแรกนู้นนะ
อันใช่ใช่ครับอันเก่าเลยสีสีส้มๆนั่นนะครับ
ครับ
ครับ
เอ่อที่เทคนิคก็น่าจะมีอยู่
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไม่นู่นก็
ครับครับได้ครับเดี๋ยวผมจะลองประสานที่อื่นด้วย
จะให้สักสองสามตัวอย่างนะจากคนละที่กันนะอ่าแล้วก็ค่อยเอามาตรวจแล้วก็เดี๋ยวก็ส่งอันซื้อมาอันใหม่ส่งไปให้ ครับ
คือคือว่าถ้าเจอนี่ให้ผมส่งไปให้ได้ไงครับ
ส่งมาส่งพัสดุมาให้ก็ได้ครับส่งส่งเคอรี่ครับ
ส่งทั้งชุดเลยนะ
อ่ะไม่ใช่เอาเอาแค่สายไฟครับอย่างอื่นไปก่อน อย่างอื่นก็เดี๋ยวค่อยเขาให้เขาไปตรวจเราเองให้เขาไปเก็บเอาเองผมทำตัวอย่างให้เขาดูก่อนว่าเนี่ยเก็บหลักฐานต้องทำอย่างนี้นะปปชไม่ใช่มึงตรวจกระดาษนั้นตรวจกระดาษก็ได้กระดาษนั้นไม่ได้ไม่ได้ของดีให้ให้ให้เด็กหรอก
ครับผมครับ
ครับอาจารย์นึกออกไหมคือตอนนี้ปปชแม่งตรวจกระดาษไง
อ่า
เออมันไม่เป็นความจริงไงก็คือของจริงมันพังหมดแล้ว คุณไม่เอาไปตรวจนะผมแจ้งไว้ตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้ว
ครับ
ครับผมครับขอบคุณอาจารย์ครับครับ
แล้วแล้วสายสายนี่ส่งทั้งหมดหรือว่าตัดส่งเป็นบางส่วน
เอาทั้งหมดที่เป็นอันเดียวพอครับ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะติดต่อไป
ไม่อย่าไปตัดอย่าไปอะไรเลยถ้ามันอยู่ในสภาพเดิมเลยครับ
ครับครับ ผมกลัวเขาจะตัดแล้วเลยเพราะว่าผมออกมาเป็นปีแล้ว
ตัดแล้ว ก็ส่วนที่มันติด
ไม่รู้ยังไม่ไม่แน่ใจครับน่าจะอยู่แถวนั้นอยู่เดี๋ยวต้องโทรถามอยู่ครับ
ครับได้ครับอาจารย์ ครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
ครับผมเช่นกันครับ
ครับขอให้มีความสุขมากครับ
ครับผมครับ
ครับ ครับผม